ความคิดที่คุณคิดที่จะคิดและเชื่อในตอนนี้นะคะ จะเป็นตัวสร้างอนาคตให้คุณค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะเพื่อนๆอะเคยคิดที่จะ คิดลบไหมคะ แล้วก็คิดลังเลสงสัย แล้วก็คิดฟุ้งซ่าน แล้วก็คิดต่างๆ ที่มันเป็นลบกับชีวิตเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าความคิดและความเชื่อมันจะเป็นตัวสร้างอนาคตของเรา เพราะฉะนั้นอยากฝากเพื่อนๆไว้อะค่ะว่าเพื่อนๆต้องการอนาคตที่ดี และต้องการอนาคตที่สดใส เพื่อนๆมาคิด ให้กับจิตใต้สำนึกเราเป็นบวกนะคะ แล้วก็เป็นความคิดที่ดี เป็นความเชื่อที่ดี เพื่ออนาคตที่ดี และพรุ่งนี้ที่ดี สัปดาห์หน้าที่ดี เดือนหน้าที่ดี และปีหน้าที่ดี ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆเลือกที่จะเชื่อและคิด ในความคิด เป็นอย่างไรของเพื่อนๆคะ